Ryzodeg เป็นหนึ่งในอินซูลินชนิดใหม่ล่าสุด และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในตลาด แต่จริงๆ แล้วมันเป็นอินซูลินชนิดใดกันแน่ เราจะคำนวณปริมาณอินซูลินที่ต้องการในแต่ละวันได้อย่างไร เราจะวัดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารแต่ละมื้อและแก้ไขมันได้อย่างไร แล้วถ้าระดับน้ำตาลในตอนเช้าก่อนอาหารเช้าสูงเราควรจัดการอย่างไร วิดีโอนี้สำคัญมาก เต็มไปด้วยรายละเอียดอยู่กับผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อฮุสเซนลอตฟี และคุณกำลังรับชมช่อง Octopuspharmacist ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนใหม่ของรายการ From A to Z ในตอนต้นของวิดีโอนี้ผมจะแจ้งหัวข้อสำคัญที่เราจะพูดถึงทั้งหมด และครั้งนี้ผมจะไม่บอกให้คุณกดข้ามไปตรงนาทีของหัวข้อที่คุณสนใจ ไม่ครับ ผมอยากให้คุณอยู่กับผมตั้งแต่ต้นจนจบเพราะทุกประเด็นและทุกข้อมูลที่นี่ล้วนสำคัญมาก มันจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อันตราย ซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่อใช้อินซูลิน หัวข้อแรก อินซูลินที่มีอยู่ในท้องตลาดมีกี่ประเภท เราจะทบทวนไปพร้อมกันผมจะอธิบายอย่างชัดเจน และเข้าใจง่ายเกี่ยวกับแต่ละชนิด และอย่าลืมว่า เราเคยอธิบายอินซูลินโดยละเอียดไปแล้ว แต่วันนี้เราจะเน้นที่จุดสำคัญที่สุด อินซูลินที่ขายอยู่ในท้องตลาดถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก และสำหรับทุกประเภท เราจำเป็นต้องจำ3รายละเอียดสำคัญ ดังนี้ 1. เวลาเริ่มออกฤทธิ์ onset of action หมายถึงระยะเวลาหลังฉีดที่อินซูลินเริ่มออกฤทธิ์ในกระแสเลือดดีหรือไม่ดีขึ้น กับสถานการณ์เช่น หากต้องการลดน้ำตาลหลังอาหารยิ่งออกฤทธิ์เร็วก็ยิ่งดี แต่อันตรายคือหากฉีดอินซูลินชนิดนี้แล้ว ไม่รีบรับประทานอาหารระดับน้ำตาลอาจลดลงมากเกินไปจนเกิดภาวะน้ำตาลต่ำ ไฮโปไกลซีเมียได้ 2. ระดับสูงสุด peak หมายถึงระดับที่อินซูลินขึ้นสูงที่สุดในเลือดหลังการใช้ยิ่งสูงมาก การลดน้ำตาลก็ยิ่งแรงซึ่งอาจเป็นอันตราย เช่น สมมุติมีคนฉีดอินซูลินที่มีระดับสูงสุด หลัง 8 ชั่วโมงเขากินอาหารเพียงเล็กน้อยแล้ว เข้านอนระหว่างที่นอนอินซูลินยังคงทำงานแรงแต่ร่างกายไม่มีน้ำตาลเหลือพอผลลัพธ์อาจคือภาวะน้ำตาลต่ำรุนแรง และบางครั้งอาจถึงแก่ชีวิต ดังนั้นยิ่ง peak อยู่ใกล้และไม่สูงมากก็ยิ่งปลอดภัยกว่า 3. ระยะเวลาที่ออกฤทธิ์ duration คือระยะเวลาที่อินซูลินยังคงอยู่ในกระแสเลือดและครอบคลุมร่างกายข้อนี้ช่วยให้เรากำหนดตารางการฉีดในแต่ละวันได้ โดยอิงตาม 3 จุดนี้อินซูลินถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก 1. อินซูลินชนิดออกฤทธิ์สั้น Short ACTING Insulin หมวดนี้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย ชนิดเก่าเรียกว่า regular insulin มักเห็นตัวอักษร R บนขวด ลักษณะเป็นน้ำใสละลายน้ำได้อินซูลินสังกะสีผลึกระยะเวลาเริ่มออกฤทธิ์คือ 30-60 นาที จึงควรฉีดก่อนอาหารประมาณ 15-30 นาทีมีระดับสูงสุด หลัง 2-4 ชั่วโมง และอยู่ได้นานราว 8 ชั่วโมง ชนิดใหม่เรียกว่า RAPIDACTING อินซูลิน มี 3 ตัวอย่างหลักคือ Aspart NovoRapid O ลิสโปร Humalog O กลูลิซีน Apidra อินซูลินเหล่านี้ทำงานเร็วมากเริ่มออกฤทธิ์เพียง 5-15 นาทีเราจึงแนะนำให้ฉีดทันทีเมื่อเริ่มนั่งรับประทานอาหารหากชะลอการกินระดับน้ำตาลจะลดลงเร็วเกินไป อินซูลินกลุ่มนี้มีระดับสูงสุดที่ 30 นาที 2 ชั่วโมง และอยู่ได้นาน 3-5 ชั่วโมง ทำไมถึงพิเศษ เพราะมันเลียนแบบอินซูลินธรรมชาติในร่างกายซึ่งมี 2 รูปแบบ โอ basal อินซูลินมีตลอดเวลาในระดับต่ำสม่ำเสมอ และไม่มี peak O bolus อินซูลินหลั่งสูง หลังมื้ออาหารแล้วลดลงอีกครั้ง RAPID ACTING อินซูลินเลียนแบบ bolus อินซูลิน 2. อินซูลินชนิดออกฤทธิ์ปานกลาง INTERMEDIATE ACTING อินซูลิน ส่วนใหญ่คือ NPH อินซูลินเป็นอินซูลินที่ผสมกับสังกะสี และโปรตามีนมักขายในชื่อ NPH หรือ N เช่น Humulin N เริ่มออกฤทธิ์ 1-2 ชั่วโมง ระดับสูงสุด 50 ชั่วโมง ระยะเวลาอยู่ในเลือด 10-16 ชั่วโมง ทำไมจึงถูกจัดว่าเป็นแบบเก่า เพราะถูกออกแบบมาเพื่อเลียนแบบ basal อินซูลินแต่ basal อินซูลินจริง ๆ นั้น ไม่มี peak ส่วนชนิดนี้กลับมีและมักมาในเวลาที่ช้าจึงเสี่ยง โดยเฉพาะตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำขณะนอนหลับ อินซูลินชนิดนี้ยังสามารถผสมกับอินซูลินออกฤทธิ์สั้นได้เรียกว่า premixed insulin เช่น สูตร 30 70 30%เป็น Rapid หรือ Short ACTING และ 70%เป็น Intermediate 3. อินซูลินชนิดออกฤทธิ์ยาว Long ACTING Insulin กลุ่มนี้เลียนแบบ basal อินซูลินของร่างกาย โดยไม่มี peak และครอบคลุมยาวนานมักอยู่ได้ 24 ชั่วโมงหรือมากกว่าปัจจุบันมี 3 ชนิดหลัก เดเทมี เลฟมี ครอบคลุม 10 24 ชั่วโมงบางครั้งไม่ถึง 24 ชั่วโมงเต็มผู้ป่วยบางราย ต้องฉีดวันละ 2 ครั้ง กลาเจน แลนเทอร์ส ทูเจโอ ครอบคลุม 20 24 ชั่วโมงมักฉีดวันละครั้ง ดิกลูเดก เทรเซเบอร์ เป็นอินซูลินออกฤทธิ์ยาวพิเศษอยู่ได้นานถึง 42 ชั่วโมง โดยไม่มี peak จึงถือว่าปลอดภัยที่สุดต่อความเสี่ยงน้ำตาลต่ำ รูปแบบการใช้ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน ปัจจุบันแนวทางที่ดีที่สุดคือ BASAL BOLUS Regimen ซึ่งประกอบด้วย อินซูลินออกฤทธิ์ยาวสำหรับครอบคลุม basal ตลอดวัน อินซูลินออกฤทธิ์เร็วก่อนมื้ออาหาร เพื่อจัดการกับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นหลังอาหาร รูปแบบนี้ใกล้เคียงกับระบบอินซูลินธรรมชาติของร่างกายมากที่สุด หัวข้อที่ 2 เราจะให้ยาอินซูลินตลอดวันได้อย่างไร เราจะพูดถึงรายละเอียดการแบ่งฉีดอินซูลิน เช่นวันละ 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง หรือแม้กระทั่ง 5 ครั้ง ซึ่งแต่ละแบบมีหลักการและข้อดีต่างกัน เราจะอธิบายทีละขั้นตอนในตอนถัดไปของวิดีโอนี้ วิธีการฉีดอินซูลินประเภทนี้เรียกว่า MDA หรือการฉีดหลายครั้งต่อวัน จริงๆ แล้วเรามี3วิธีหลักในการให้ยาอินซูลินมาทบทวนไปด้วยกันครับ วิธีแรก ระบบ Basal Bolus นี่คือวิธีที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ทำงานอย่างไร ก่อนนอนผู้ป่วยจะฉีดอินซูลินออกฤทธิ์ยาว1เข็ม จากนั้นก่อนอาหารเช้ากลางวันและเย็นจะฉีดอินซูลินออกฤทธิ์เร็ว1เข็ม นี่คือรูปแบบมาตรฐาน แต่มีกรณีพิเศษ หากใช้อินซูลินออกฤทธิ์ยาวชนิดเดทมีระยะเวลาออกฤทธิ์จะไม่ถึง 24 ชั่วโมงอยู่ได้เพียงประมาณ 12 ชั่วโมง ดังนั้นแพทย์จะแบ่งให้เป็น 2 เข็มต่อวันแทนที่จะเป็นเข็มเดียว วิธีแรกนี้เหมาะที่สุดเมื่อแพทย์สั่งใช้อินซูลินชนิดใหม่ ได้แก่อินซูลินออกฤทธิ์เร็วและอินซูลินออกฤทธิ์ยาว วิธีที่ 2 อินซูลินแบบผสมสำเร็จ Premix Insulin ในที่นี้ปากกาหรือขวดยาอินซูลินจะมีส่วนผสมของอินซูลินออกฤทธิ์เร็วและอินซูลินออกฤทธิ์ยาวอยู่แล้ว ในชนิดเก่าส่วนผสมมักเป็น 30% อินซูลินออกฤทธิ์เร็วและ 70% อินซูลินออกฤทธิ์ปานกลาง R และ N เช่น Mixtard ในชนิดใหม่ส่วนผสมอาจต่างออกไปเช่น Ryzodeg วิธีนี้ใช้วันละ2ครั้ง 2 ใน 3 ของขนาดยาฉีดตอนเช้า 1 ใน 3 ของขนาดยาฉีดตอนเย็น วิธีที่ 3 รูปแบบเก่า Old Insulin Regimen วิธีนี้ใช้กับอินซูลินรุ่นเก่า ฉีด เอ็นพีเอช ตอนกลางคืน และฉีด Regular Insulin หลังอาหารเช้า และหลังอาหารกลางวัน ปัจจุบันใช้ไม่บ่อยแล้วแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่ควรรู้ไว้ หมายเหตุสำคัญก่อนจบ 1. ถ้าใช้อินซูลินรุ่นใหม่ Rapid Long ACTING จะใช้วิธีแรก 2. ถ้าใช้อินซูลินรุ่นเก่า R และ N จะใช้วิธีที่ 2 3. ถ้าใช้อินซูลินผสมที่มี เอ็นพีเอช อยู่ด้วยก็จะใช้วิธีที่ 2 เช่นกัน 4. บางครั้งแพทย์อาจตัดสินใจเพิ่มเพียงอินซูลินชนิดเดียว กรณีที่ผู้ป่วยทานยาลดน้ำตาล 3 ชนิดอยู่แล้ว แต่ระดับน้ำตาลยังควบคุมไม่ได้ ในสถานการณ์นี้แพทย์อาจเพิ่มเพียงอินซูลินออกฤทธิ์ยาวขนาดเล็กปกติประมาณ 8 หน่วยสากล ไปอยู่ หัวข้อที่ 3 วิธีการคำนวณปริมาณอินซูลิน นี่เป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่สุดที่เราจะพูดถึงวันนี้ดังนั้น เรามาไล่ทีละขั้นตอนกันครับ ประเด็นแรก แพทย์จะคำนวณขนาดยาของคุณตามน้ำหนักตัวและตัวเลขนี้จะถูกเขียนไว้อย่างชัดเจนสำหรับคุณ ประเด็นที่ 2 เมื่อเริ่มใช้อินซูลินแพทย์มักเริ่มด้วยขนาดเล็กเช่น 0.3 0.4 หรือ 0.5 หน่วยต่อกิโลกรัม ทำไมต้องเริ่มขนาดเล็ก เพราะตอนแรกผู้ป่วยยังเรียนรู้วิธีใช้และเป้าหมายคือหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อน โดยเฉพาะภาวะน้ำตาลต่ำ ต่อมาจะปรับเพิ่มขนาดตามการตอบสนองของระดับน้ำตาลในเลือด ประเด็นที่ 3 แพทย์จะกำหนดด้วยว่าจะใช้ระบบอินซูลินแบบไหน ระบบใหม่ Rapid Long ACTING ระบบเก่า Regular NPH หรือระบบผสมสำเร็จ เรามาดูทีละขั้นตอนว่าคำนวณปริมาณรวมอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 คำนวณปริมาณรวมต่อวัน Total Daily Dose TDD ทำอย่างไร นำน้ำหนักตัวผู้ป่วย กิโลกรัม มาคูณกับตัวเริ่มต้นที่เลือก 0.3 0.4 หรือ 0.5 ตัวอย่างผู้ป่วยหนัก 100 กิโลกรัมแพทย์เริ่มที่ 0.3 100 0.3 30 หน่วย นั่นหมายความว่าปริมาณอินซูลินทั้งหมดใน 1 วันคือ 30 หน่วย จากนั้นเราต้องแบ่ง 30 หน่วยนี้ตามชนิดอินซูลินที่เลือก ขั้นตอนที่ 2 แบ่งปริมาณตามระบบอินซูลิน กอินซูลินผสมสำเร็จ 70 30 2 ใน 3 ของขนาดยาฉีดตอนเช้า 1 ใน 3 ตอนเย็น ตัวอย่างของเรา 20 หน่วยตอนเช้า 10 หน่วยตอนเย็น วิธีนี้ให้ 2 เข็มต่อวันเสมอ ขอ ระบบใหม่ Rapid Long ACTING แบ่ง 50 50 50% เป็นอินซูลินออกฤทธิ์ยาว 50% เป็นอินซูลินออกฤทธิ์เร็วแบ่งเป็น 3 มื้ออาหาร ตัวอย่าง 30 หน่วย 15 หน่วยอินซูลินออกฤทธิ์ยาว เช่นกลาร์จีน แลนทัสตอนกลางคืน 15 หน่วยอินซูลินออกฤทธิ์เร็ว เช่นเนสพาแบ่งเป็น 5 หน่วยก่อนอาหารเช้า 5 ก่อนกลางวัน 5 ก่อนเย็น คอ ระบบเก่า Regular NPH แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน 1 ใน 3 NPH ตอนกลางคืน 2 ใน 3 แบ่ง Regular ก่อนมื้ออาหาร ตัวอย่าง 30 หน่วย 10 หน่วย NPH ตอนกลางคืน 10 หน่วย Regular ก่อนอาหารเช้า 10 หน่วย Regular ก่อนอาหารกลางวัน ขั้นตอนที่ 3 กรณีพิเศษ หากแพทย์เลือกอินซูลินผสมใหม่ เช่น Ryzodeg Rapid Long ผสม 70 30 O ระบบก็ยังเป็น 2 เข็มต่อวัน O 2 ใน 3 ตอนเช้า 1 ใน 3 ตอนเย็น O ตัวอย่าง 30 หน่วย 20 ตอนเช้า 10 ตอนเย็น หากแพทย์เลือกเดเทมี เลเฟอร์มี เป็นอินซูลินออกฤทธิ์ยาว O อยู่ได้เพียง 12 ชั่วโมงไม่ถึง 24 ชั่วโมงเต็ม O ดังนั้นจะแบ่งเป็น 2 เข็มแทน 1 เข็ม ตัวอย่างของเรา ปริมาณรวม 30 หน่วย ครึ่งหนึ่ง 15 หน่วย เป็นอินซูลินออกฤทธิ์ยาวเดเทมี O แบ่งเป็น 7 หน่วยตอนเช้า และ 8 หน่วยตอนกลางคืน อีกครึ่งหนึ่ง 15 หน่วย เป็นอินซูลินออกฤทธิ์เร็วแบ่งเป็น 5 หน่วยก่อนแต่ละมื้ออาหาร ดังนั้นผู้ป่วยจะฉีดวันละ 5 เข็ม นี่คือวิธีคำนวณปริมาณอินซูลินแบบเป็นขั้นตอน เริ่มจากขนาดเล็กคำนวณปริมาณรวมต่อวันแล้วแบ่งตามระบบอินซูลินที่แพทย์กำหนด หัวข้อที่ 4 ของวันนี้สำคัญมาก หลายคนมักสับสนคิดว่าซับซ้อนแต่จริง ๆ แล้วง่ายมาก เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการแบ่งอินซูลินตามน้ำตาลอาหาร Glucose Division หรือที่เรียกว่า Flexible Dosing 1. ทำไมเราต้องแบ่งอินซูลินตามน้ำตาลอาหาร เมื่อคุณกินอาหารเช้ากลางวันและเย็นปริมาณน้ำตาล และคาร์โบไฮเดรตที่เข้าสู่ร่างกายไม่เท่ากัน นี่เป็นเรื่องปกติและมีเหตุผล คุณอาจถามว่า ถ้าอาหารแต่ละมื้อแตกต่างทำไมฉันต้องฉีดอินซูลินออกฤทธิ์เร็วเท่ากันทุกมื้อ คำตอบง่ายมาก เราจะใช้ flexible dosing หมายถึงปรับปริมาณอินซูลินตาม 2 สิ่งสำคัญ ปริมาณคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหาร ระดับน้ำตาลก่อนมื้ออาหาร 2. ขั้นตอนแรก คำนวณคาร์โบไฮเดรต ก่อนกินอาหารเราต้องคำนวณว่ามื้ออาหารมีคาร์โบไฮเดรตกี่กรัม ข้าวก้อนขนมปังผลไม้พาสต้าพิซซ่าหรือน้ำตาลกี่กรัม เมื่อรู้ตัวเลขแล้ว เราก็สามารถคำนวณว่าต้องใช้อินซูลินเท่าไหร่เพื่อครอบคลุมคาร์โบไฮเดรตนี้ นี่เรียกว่าอัตราส่วนอินซูลินต่อคาร์โบไฮเดรต INSULIN to CARBOHYDRATE ratio RCR 3. วิธีคำนวณอัตราส่วนอินซูลินต่อคาร์โบไฮเดรต ถ้าใช้อินซูลินออกฤทธิ์เร็วรุ่นใหม่ เช่น เนสพา ลิสโปรหรือกลูลิซีน ใช้กฎ 500 500 Rule 500 ปริมาณอินซูลินรวมต่อวัน ตัวอย่าง อินซูลินรวมต่อวัน 30 หน่วย 530 16 หมายความว่า 1 หน่วยของอินซูลินออกฤทธิ์เร็วครอบคลุมคาร์โบไฮเดรต 16 กรัม ถ้าใช้อินซูลินรุ่นเก่า Regular R ใช้กฎ 450 450 Rule 450 30 15 หมายความว่า 1 หน่วยของ Regular Insulin ครอบคลุมคาร์โบไฮเดรต 15 กรัม ด้วยวิธีนี้ผู้ป่วยสามารถคำนวณได้อย่างแม่นยำว่าต้องฉีดกี่หน่วยสำหรับอาหารที่จะกิน 4. ขั้นตอน 2 ปรับระดับน้ำตาลก่อนมื้ออาหาร บางครั้งก่อนมื้ออาหารระดับน้ำตาลอาจสูงอยู่แล้ว เช่นเป้าหมายปกติ 120 mg dL แต่ผลวัดได้ 200 mg dL ความต่าง 80 mg dL ต้องแก้ไขโดยเพิ่มอินซูลินพิเศษ การคำนวณนี้เรียกว่า Insulin Sensitivity Factor ISF หรือ Correction Factor บอกเราว่า 1 หน่วยอินซูลินลดน้ำตาลได้กี่ mg dL ถ้าใช้อินซูลินออกฤทธิ์เร็วใช้กฎ 1800 1800 Rule 1800 30 60 หมายความว่า 1 หน่วยลดน้ำตาลได้ 60 mg dL ถ้าใช้ Regular Insulin R ใช้กฎ 1500 1500 Rule 1500 30 50 หมายความว่า 1 หน่วยลดน้ำตาลได้ 50 mg dL ตัวอย่าง น้ำตาล 200 mg dL เป้าหมาย 140 mg dL ความต่าง 60 ต้องฉีด 1 หน่วยอินซูลินออกฤทธิ์เร็วเพิ่มเพื่อให้น้ำตาลลดลงถึงเป้าหมาย 5. ทำไมน้ำตาลจึงสูงแม้ไม่ได้กินอาหาร ต้องเข้าใจว่าน้ำตาลในเลือดไม่ได้มาจากอาหารเพียงอย่างเดียว ร่างกายสร้างน้ำตาลเองตามธรรมชาติ ฮอร์โมนเช่นกลูคากอนและคอร์ติโซลกระตุ้นตับปล่อยกลูโคส ตับสามารถนำกรดอะมิโนและสารอื่นมาสร้างเป็นน้ำตาลได้ กระบวนการนี้เรียกว่ากลูโคนีโอเจเนซิส สรุป Flexible Dosing คือการฉีดอินซูลินก่อนมื้ออาหารไม่ตายตัว ปรับอย่างระมัดระวังตามคาร์โบไฮเดรตในอาหารและระดับน้ำตาลก่อนมื้อ เมื่อฝึกบ่อยๆ วิธีนี้จะง่าย และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้แม่นยำมากขึ้น คุณอาจคิดว่ามันซับซ้อนเกินไปมีกฎมากมาย ดังนั้นเรามาทำให้ชัดเจนด้วย ตัวอย่างจริงทีละขั้นตอนเราจะคำนวณทุกอย่างไปด้วยกัน ตัวอย่าง ผู้ป่วยน้ำหนัก 100 กิโลกรัม แพทย์บอกว่าเริ่มอินซูลินที่ 0.5 หน่วยต่อกิโลกรัม นั่นหมายถึงขนาดเริ่มต้นรวมทั้งหมด 50 หน่วยสากล ขั้นตอนที่ 1 คำนวณปริมาณรวมต่อวัน TDD น้ำหนัก 100 กิโลกรัม คูณด้วย 0.5 ผลลัพธ์ 50 หน่วยอินซูลินต่อวัน นี่คือปริมาณรวมต่อวันที่เราต้องแบ่งต่อไป ขั้นตอนที่ 2 แบ่งปริมาณตามระบบ BASAL BOLUS แพทย์เลือกอินซูลินออกฤทธิ์เร็ว Aspart รวมกับอินซูลินออกฤทธิ์ยาว กลาเจนหรือเลนเทส ครึ่งหนึ่งของปริมาณรวม 50% กลาเจน 25 หน่วยฉีดครั้งเดียวตอนกลางคืน อีกครึ่งหนึ่ง aspart 25 หน่วยแบ่งตามมื้ออาหาร โอประมาณ 8 หน่วยตอนเช้า โอประมาณ 8 หน่วยตอนกลางวัน โอประมาณ 9 หน่วยตอนเย็น วิธีนี้จะทำให้อินซูลินสมดุลระหว่างออกฤทธิ์ยาว และปริมาณตามมื้ออาหาร ขั้นตอนที่ 3 คำนวณปริมาณอินซูลินครอบคลุมคาร์โบไฮเดรต ตอนนี้มาดูมื้อกลางวัน ผู้ป่วยจะกินคาร์โบไฮเดรต 89 กรัม เราคำนวณโดยใช้อัตราส่วนอินซูลินต่อคาร์โบไฮเดรต ICR ผู้ป่วยใช้อินซูลิน Rapid รุ่นใหม่ Aspart ใช้กฎ 500 Rule 500 อินซูลินรวมต่อวัน 50 10 หมายความว่า 1 หน่วย aspart ครอบคลุมคาร์โบไฮเดรต 10 กรัม ดังนั้น 80 99 หน่วย aspart สำหรับอาหาร ขั้นตอนที่ 4 คำนวณปรับระดับน้ำตาลก่อนมื้ออาหาร ก่อนมื้อกลางวันน้ำตาล 210 mg dL เป้าหมายแพทย์ 120 mg dL ความต่าง 210 120 90 mg dL สูงเกิน แก้ไขด้วย Insulin Sensitivity Factor ISF ถ้าใช้ Rapid Insulin ใช้ 1,800 Rule 1800 อินซูลินรวมต่อวัน 50 36 หมายความว่า 1 หน่วย aspart ลดน้ำตาลได้ประมาณ 36 mg dL ดังนั้น 90 36 2.5 หน่วยสภาสำหรับปรับระดับน้ำตาล ขั้นตอนที่ 5 รวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน อินซูลินออกฤทธิ์ยาว กลาเจนเศร้า 25 หน่วยตอนกลางคืน มื้อเช้า 8 หน่วยสภา มื้อกลางวัน 8 หน่วยพื้นฐาน 9 หน่วยครอบคลุมคาร์โบ 2.5 หน่วยปรับระดับประมาณ 20 หน่วยสภา มื้อเย็นประมาณ 9 หน่วยสภา จากตัวอย่างนี้คุณจะเห็นอย่างชัดเจน วิธีคำนวณอินซูลินรวมต่อวัน วิธีแบ่งระหว่างกลาเจนและสภา วิธีปรับปริมาณตามคาร์โบไฮเดรตในอาหารและระดับน้ำตาลก่อนมื้อ นี่คือวิธีทำให้การรักษาด้วยอินซูลินมีความยืดหยุ่น และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเป็นจริง และปฏิบัติได้จริง หัวข้อที่ 5 และสุดท้ายของเราวันนี้สำคัญมาก ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เลือด หลังมื้ออาหาร หลังอาหารเช้ากลางวันและเย็น แต่เราไม่ได้พูดถึงน้ำตาลในตอนเช้าขณะอดอาหาร fasting sugar นั่นคือเมื่อคนหนึ่งนอนหลับแล้วตื่นขึ้น เราจะอธิบายระดับน้ำตาลเช้านี้อย่างไร ใครเป็นคนควบคุม คำตอบชัดเจน อินซูลินออกฤทธิ์ยาว อินซูลินที่ฉีดก่อนนอนคือสิ่งที่ควบคุมระดับน้ำตาลตอนอดอาหาร โปรดตั้งใจฟังเพราะจุดนี้สำคัญมากจริงๆ คำพูดของผมตรงไปยังแพทย์อย่างชัดเจนและรวมถึงพยาบาลด้วย ไม่ใช่ผู้ป่วยทุกคนที่ตื่นมาพบว่ามีน้ำตาลสูงควรเพิ่มอินซูลินออกฤทธิ์ยาวทันที นี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรง ทำไม เพราะมี2สถานการณ์ที่ต่างกัน กรณีที่ 1 ปริมาณอินซูลินออกฤทธิ์ยาวตอนกลางคืนของผู้ป่วยน้อยเกินไป หลังจากนอน 2-3 ชั่วโมงอินซูลินหมดฤทธิ์ ระดับน้ำตาลเริ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆตลอดคืน ตอนเช้าผู้ป่วยพบว่าน้ำตาลสูง ในกรณีนี้วิธีแก้คือเพิ่มอินซูลินออกฤทธิ์ยาว ฟังดูสมเหตุสมผลและชัดเจน กรณีที่ 2 ปริมาณอินซูลินออกฤทธิ์ยาวตอนกลางคืนของผู้ป่วยสูงเกินไป หลังจากนอน 2-3 ชั่วโมงน้ำตาลเริ่มลดลงมาก ผู้ป่วยไม่รู้สึกเพราะกำลังนอนหลับ ร่างกายป้องกันโดยปล่อยฮอร์โมนเช่นกลูคากอน ตับผลิตน้ำตาลมากเพื่อแก้ไขการลดลง พอตอนเช้าน้ำตาลก็สูงอีกครั้ง แต่ที่นี่วิธีแก้ต่างกัน เราต้องลดอินซูลินออกฤทธิ์ยาว เพื่อไม่ให้ร่างกายปล่อยน้ำตาลมากเกินไป ดังนั้นในทั้งสองกรณีผลลัพธ์ในตอนเช้าดูเหมือนกัน น้ำตาลสูง แต่การรักษาต่างกันโดยสิ้นเชิง ในกรณีหนึ่งเราเพิ่มอินซูลิน อีกกรณีหนึ่งเราลดอินซูลิน เราจะรู้ความแตกต่างได้อย่างไร กรณีแรกเรียกว่า Dawn Phenomenon อินซูลินน้อยเกินไป ตรวจสอบโดยวัดน้ำตาลตอน 3 am จะพบว่าน้ำตาลช่วงนั้นปกติเพราะอินซูลินยังทำงานอยู่ กรณีที่ 2 เรียกว่า Somogyi Effect อินซูลินสูงเกินไป ตอน 3 am น้ำตาลจะต่ำมาก ซึ่งพิสูจน์ว่าร่างกายตอบสนองโดยผลิตน้ำตาลเพิ่มในภายหลัง วิธีการที่ถูกต้อง ใน Dawn Phenomenon หากน้ำตาลตอน 3 am ปกติเพิ่มอินซูลินออกฤทธิ์ยาว ใน Somogyi Effect หากน้ำตาลตอน 3 am ต่ำมากลดอินซูลินออกฤทธิ์ยาว ดังนั้นอย่าสมมติว่าทุกครั้งที่น้ำตาลตอนอดอาหารสูงควรเพิ่มอินซูลิน ต้องตรวจสอบก่อนตอน 3 am ถ้าผู้ป่วยเป็น Somogyi แล้วคุณเพิ่มอินซูลินอันตรายมาก เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ขอโทษถ้าผมอธิบายยาวไปหน่อย แต่จุดนี้สำคัญมาก หวังว่าผมให้ข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ และสามารถสนับสนุนช่องทางได้ที่ Patreon PayPal และ YouTube ดูแลตัวเองนะครับ เภสัชกรปลาหมึก ผมฮุเซนลอฟฟี